สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวสกุชชี่สีเขียวทั้งหมดที่เรามีกันนะคะทุกคนก็คือเราอาจจะไม่ได้มีสกุชชี่เยอะมากนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งสะสมสกุชชี่นะคะ จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย หยิบถาดหยิบสกุชชี่ของเรามาก่อนเลยนะคะ ได้ถาดแล้วเดี๋ยวไปเลือกสกุชชี่กันค่ะ นี่ก็คือโซนสกุชชี่ของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกอันที่เป็นสีเขียวไปรีวิวนะคะ เริ่มตั้งแต่อันเล็กก่อนเลย อันนี้เป็นสีเขียวนะคะ มีอันไหนอีกไหม ตัวนี้เลย ตัวนี้โดดมาก เป็นสีเขียว แล้วก็อันไหนอีก อันนี้ถือว่าเป็นสีเขียวไหมอะ แต่นี้โดดๆไปทางฟ้าเนาะ แต่แพ็กเกจตัวน้องก็เป็นเขียวๆมิ้นท์ๆงั้นก็เอาไปแทนก่อนละกัน มาดูอันใหญ่กันบ้างค่ะ เดี๋ยวหาสี เขียว นี่ทุกคนมีหนึ่งอันนะคะ เป็นเมลอนนะ ดูซิมีอันไหนอีกไหม ไม่มีเลยอะ นี่นะคะทุกคนก็คือสกุชชี่ที่เราได้มานะคะ นี่นะคะทุกคนนี่ก็คือสกุชชี่ที่เราได้มานะคะ เราก็มีทั้งหมด 1 2 3 4เรามีทั้งหมด 4 ชิ้นนะทุกคนเดี๋ยวเราจะหยิบมารีวิวกันตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ชิ้นเล็กก่อนเลยนะคะ ชิ้นเล็กอันนี้นะคะ จะไม่ใช่ของแท้แล้วก็จะไม่ใช่งานแท็กนะคะทุกคน เริ่มตั้งแต่ชิ้นแรกกันเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นไอติม monster นะคะ เราไม่แน่ใจว่าตัวนี้คืออะไรนะ แต่เราเรียกเป็นมังกรนะคะ หรือสัตว์ประหลาดนั่นเองนะทุกคน แต่เพื่อนเราเรียกแบบตัวอะไรก็ไม่รู้อะทุกคน นี่ เนื้อน้องก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะแอบมีความแบบนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนะ ตัวต่อไปค่ะก็จะเป็น กระต่าย monster นะคะ นี่ค่ะ ที่เราเรียก monster นะคะ เพราะว่าแบบเหมือนสัตว์ประหลาดอะทุกคน แล้วเป็นกระต่ายอะทุกคน แล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันคือตัวอะไร แต่ขอเรียกกระต่าย monster นะคะ นี่ทุกคนเนื้อประมาณนี้เลย กล้องไม่ค่อยโฟกัสเลย นี่ทุกคนเนื้อคือนิ่มนุ่มนิ่มนะคะ แต่ไม่ slow นะ นี่ ตัวต่อไปอันนี้เราชอบมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือ นี่ค่ะทุกคนเป็นไอติม monster นะคะ อันนี้ที่เราบอกเหมือนเดิมก็คือมันคล้ายๆกับตัวนี้เลยอะทุกคนที่มันจะเป็นเหมือนสัตว์ประหลาดอะแต่เราเรียกมังกรนะคะ ตัวนี้คือเนื้อดีมากคือเราชอบสุดๆ ก็คือ เมื่อไหร่จะคืนตัว คือคืนตัวกี่โมง คืออันเนี้ยคือมันเป็นเนื้อเดียวที่เนื้อ ฟินที่สุดนะคะ นี่ จบไปแล้วนะทุกคนกับ 3 ชิ้นจิ๋วนะคะ ที่เป็นสีเขียวนะทุกคนนี่ มี 3 ตัวเลยนะคะ มีกระต่าย monster ไอศกรีม monster หรือมังกร แล้วก็เป็นไอศกรีมแท่ง monster หรือมังกรนะคะ ไปดูชิ้นใหญ่กันเลย ชิ้นใหญ่อันนี้นะคะ เป็นเนื้อที่เรารู้สึกว่าเราชอบที่สุดที่เรามีสกุชชี่มาแล้วนะคะ เพราะแบบ slow มากๆนั่นก็คือ เมลอนนั่นเองนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเมลอนของชวานะคะ ทุกคนนี่เลยให้ดูแพ็กเกจก่อนเลยนะคะ เป็นชวานะคะ เป็นเมลอนนะคะ ถุงคือใหญ่มากๆเลยนะทุกคนนี่ เนื้อบีบในถุงก็คือฟินแบบนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะแกะในถุงออกให้ทุกคนดูเลยนะคะ ว่าเนื้อเป็นยังไง นี่ทุกคนออกมาเป็นอาจจะแบนๆนิดหน่อยนะคะ เพราะแบบเราสกุชชี่มาวางทับกันนะ คนก็ประมาณนี้เลยคือเนื้อกลมมากแล้วคือแบบฟินมากๆ คือเราชอบบีบตรงนี้ทุกคน เนี่ยทุกคนอ่ะเดี๋ยวให้ดูความ slow กันเลยนะคะ slow มาก slow สุดๆเลยนะคะ ก็คือเราชอบตัวนี้มาก เดี๋ยวโอ๊ะ ขออภัยค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูความ slow อีกรอบนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะกับสกุชชี่สีเขียวทั้งหมดที่เรามีนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย